วันนี้เราจะมาขโมย Capybara กันนะทุกคน และในบ้านผมตอนนี้ก็มีเป็น ghost Capybara เออเหมือน skin ฮาโลวีนหรือเปล่า ได้เงิน หกสิบ เหรียญต่อวินาที แล้วเราก็มีเงินในตัวอยู่ ห้าพันสามสิบ ตอนนี้เราล็อกไว้เหลืออีก สิบ วิ ลองไปดูบ้านเพื่อนเราสิ มีอะไรให้ขโมยบ้าง โอ้นี่ ขอหน่อย ไปละ อ่ะ <laughs> โห ปิวเลย ไปกลับบ้านแล้วก่อน แล้วไปล็อกบ้าน เดี๋ยวเราโดนขโมย อ๋อ เขามีมือตบมาให้ด้วยทุกคน ดู มือตบเรืองแสง ไอ้เป็นเชฟ แล้วทำไมเขายืนเฝ้าอย่างนั้นอ่ะ โอ้เกินไป โอ้ย ตอนนี้คนในเซิร์ฟนี้น้อยมากเลย เราขอ อู้เขาเขาเดินแปลกๆนี่ทำไม อ๋อ นี่ตัว Capybara ghost ของเรา ห้าพัน ถ้างั้นเราก็ไม่ต้องเป็นห่วงมากสินะ เพราะว่ามันสามารถซื้อได้ ลองตรวจสอบ map ก่อน ตรงนี้มีอะไร cash shop เอ่อ โอ้ มี trap ด้วย เราต้องการ rebirth ด้วยนะ อันนี้ ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ เราตบเพื่อนเราก่อนไหม แล้วเราก็ไปขโมย อืม อันนี้คืออะไร อุ้ย เราเอาตัวนี้เลย ตัวนี้มันคืออะไรอ่ะ ฟู Capybara เอ๊ะ มันจะเป็นโกลด้วย ระดับโกลทุกคน เฮ้ย เพื่อนเราหายไปแล้ว ล็อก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  เฮ้ย อันนี้ก็โกนี่ basic Capybara เราเก็บเป็นโกมาก่อน เอาเงิน เผื่อมีตัวดีโผล่มา เราจะได้มีตังค์ซื้อ เราไปตีเพื่อนเล่นเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยนี่ระดับ rare โอ้อันนี้เป็นครูเรามีแล้ว เอ้ย แต่ว่า rare เก็บไว้ก็ได้ นี่ ตีทีนึง <laughs> นี่ ตีทีเอ้ย ตีไม่ได้ โอ้คนนี้เข้าบ้าน เออ อุ๊ย legendary โอ้โหหนึ่งแสนทุกคนเราไม่มีตังค์ คนนี้น่าเสร็จเรียบร้อย เสร็จคนนี้หนึ่งแสน แล้วเราเจอ เมื่อกี้เราเจอก่อนนะ แต่เราไม่มีตังค์อ่ะ ถ้าเรามีตังค์เราก็น่าจะได้นะ เพราะนั้นเราต้องเก็บเงิน โดดหลบ ฟึบ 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 ไปแล้ว ทุกคนเขาดักหน้าเรา แล้วโดดขึ้น <laughs> ไม่รอด ไปแล้ว เพื่อนเราล้มไปแล้ว เราขโมยแล้วกลับบ้านกลับบ้าน ทุกคนทันไหม น่าทัน น่าทัน โอ้ย ไม่ทันนิดเดียว เกือบแล้ว เกือบทัน ประตูเราปิดนานมากนะ เราไม่ยอม เราจะไปขโมยอีก หรือ อุ๊ย แย่ละ เราต้องรีเซ็ต นี่คือการโกง ทุกคนเขาจะขโมยของเรานะ นี่ ไม่มีอะไรขโมยอ่ะบ้านเราอ่ะ ขโมย ขโมย ขโมยไปเถอะ มันไม่มีอะไรให้ขโมยเลย บาส Capybara เหมือนเราจะมีแล้วนี่ นี่ซ้ำ เราขายตัวนี้ดีกว่า ซ้ำ ปึ๊บ อันนี้เป็น Capybara ตัวตลก โอ้ย epic epic โอ้ย อ้าว โอ้โห เราซื้อปุ๊บเขาตีเลย อ๋อ มันทำอย่างนี้ด้วยเหรอ ไปแล้ว นี่ของเรา อย่ามาขโมย ของเรา โอ้ย มันขโมยของเรา โอ้โห ทุกคนมันทำอย่างนี้ด้วย ไม่รู้ เรากดซื้อปุ๊บเขาตีแย่งเอาไปเลยอ่ะ แค้น แค้นมาก อืม มันตีแล้วก็ซื้อต่อเหรอ ใช่ปะ ไม่รู้แฮะ เดี๋ยวเรารอ รอ รอเลย เซิร์ฟนี้คนมันน้อยอ่ะ เดี๋ยวเราไปหาเซิร์ฟอื่นที่คนเยอะกว่านี้ดีกว่า แล้วทุกคนตอนนี้เรามาเซิร์ฟใหม่กันแล้ว ล็อกบ้านก่อน อืม เซิร์ฟนี้คนเต็มเลยทุกคน โอ้ย โห ตีกันนัวมาก เราซื้อกับดักดีกว่า ปึ๊บ นี่กับดัก โดน โดนกับดักเราแน่ บ้านไหนต้องโล่งนะโอ๊ย เขาเป็นอะไรอะเขาตีแต่เราอะ นี่เขาตบคนเล่นหมดเลยเขาชื่ออะไรอะไปดูบ้านเขาดีกว่า นี่บ้านเขาบ้านนี้นะ เรารอบ้านเขาไอ้นี่หมด สามสิบวิ โหของเล่นเต็มไปหมด นี่ไง คนละทีแลกกันไปอุ๊ยสิบวิสิบวิ ดูมาเซิร์ฟนี้คนเยอะเราน่าจะไม่ได้เก็บตัวดีๆเลย น่าจะวิ่งตีกันอย่างเดียวเลย ปึ๊บ ล็อก เก็บตังค์ก่อน เราต้องหาตัวเข้าแบบว่าเข้าเราเราบ้างละตัวนี้ปึ๊บ เอ้า ทำไมอ่ะ เราซื้อก่อนอ่ะ ไม่เอาอย่ามายุ่งของฉัน นี่ ตัวนี้มันคือของฉัน เธออย่ามายุ่ง ฉันตัวนี้ฉันก็จะเอา มันคืออะไร Capybara แคคตัส และตัวที่ได้มาเมื่อกี้ก็เป็นเชฟ Capybara นี่ตี <laughs> เฮ้ยเราตีเขาไปโดนโอ้ยตัวนู้นตัวนู้นตัวพิเศษ ใช่ไหม epic epic จะเอา จะเอา epic เอา epic มานี่ โอเค เราจะเอา epic take มา epic มันคือ epic ตัวอะไรอ่ะ เอ่อ ไหนแกอยู่ไหน ตัวใหม่ เทชชี่ อันนี้เป็นรับโก เอาไว้ก่อน โอ้ <laughs> เราจะไปแย่งตัวนู้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาระดับ legend มา สามหมื่นโอ้โห ไม่มีตังค์ เราเอาไปเท่านั้นแหละ เราไม่มีตังค์อยู่ดี เราต้องเก็บตังค์ก่อน อุ้ยวัวสามหมื่นห้า มานี่เลย โอ้ เต็ม ขาย ขายให้ไว เราก็ต้องการตัวนี้ มันเราขายไปแล้วอะอุ้ยวัววัวเราไปนู่นแล้ว อุ้ยเราโดนเจ็ดวิห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์ไม่เป็นไร เราไปขโมย อุ้ยเขาจะล็อกโหเกือบละบ้านเราน่าจะโดนขโมย ใครขโมยก็ขโมยไปเถอะ มันไม่มีอะไรเลย จะขโมยแล้วก็ขโมยไป ไม่ติดใจแต่ว่าเหมือนเงินเราจะหายด้วยนะ เพราะว่าแบบ เราแบบไปกดซื้อแล้วโดนแย่งอ่ะ อ๋อ ทีถ้าเราไปกดกลับมาตังก็หายเหมือนกัน โห ค่อนข้างเก็บตังค์ยากเนี่ย เราขโมยใครไม่ได้เลยทุกคนวันนี้ ขอสักคนหนึ่ง เอ้ย อะไรอ่ะ ขอสักคนหนึ่งที่ให้ฉันขโมยได้ ไปแล้ว อุ้ย ออกไม่ทัน <laughs> แล้วฉันกลับบ้านไม่ได้ เปิดประตูเดี๋ยวนี้ โอ้แย่มาก กลับบ้านไม่ได้ นี่วิธีกลับบ้าน เกิดใหม่ บ้านเราประตูเปิดหรือยัง มีใครขโมยไปไหม รู้สึกยังไม่มีนะ เพราะบ้านเราไม่มีอะไรให้น่าขโมย อ่ะ ขายตัวนี้ไป โอ้ บ้านนี้เปิดอยู่ ไปละ อุ๊ย ไม่ใช่บ้านเธอไม่ใช่หรอเนี่ย อ๋อ โอเค บ้านเธอ โทษที sorry sorry ทุกคน แบบนี้มันขโมยยากมาก ไม่ อุ๊ย โดนช็อต โอ๊ย โอ๊ย โห โดนทุกอย่าง โดนขโมย โดนช็อต <laughs> อะไรอ่ะ แล้วทำไมแบบคนอื่นขโมยได้ทำไมเราห้ามขโมยอ่ะ เศร้าอ่ะ ดูดิทุกคนแบบหยิบง่ายมาก ตบ ตบไปตบมา บ้านเราไม่สนละ เราจะขโมยของ มาสิ สู้ มาสิ ใครจะขโมยขโมยไป นี่ไง สู้ สู้ อุ๊ย โอ้โห กูดาวพอดี ทุกคนเราโดนขโมย เกิดใหม่ เราเห็น แวบๆ นั่น มีคนขโมย มีคนขโมยของ มีคนขโมยของ โอ้โห ไม่ทัน โอเค ล็อก ล็อกดีกว่า ล็อก ปล่อยเขาขโมยไป เราล็อกดีกว่า โอ้ย เราโดนขโมยของ เก็บเงินก่อน น่าอะไรล่ะ ใครขโมยก็ขโมยไปเถอะ เต็มที่เลย เอาไปเลย ให้ โอเคครับทุกคน สำหรับแมปขโมย Capybara ก็ไว้เท่านี้เนาะ โดนตีไม่พักเลย เดี๋ยวรอไปเก็บเงินก่อน จะมากลับมาแก้แค้นใหม่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ